นมัสการพระอาจารย์ค่ะ
ครับ เป็นไงครับไม่ได้คุยกันมานานหลายปีหรือไงครับ
มีอะไรต้องจัดไม่ต้องมาหัวเราะค่ะอันนี้เจอตอนโดนดุ
ตอนนี้ป .4 ทับอะไรครับเนี่ย
3ครับ
4/3 ป .4 รุ่นนี้พระอาจารย์ไม่ค่อยได้เข้าสอนนะไปเนี่ยนะไปนะ
ให้เธอถอดรองเท้ามา
ฟังพระอาจารย์นะครับเรามาที่นี่เรามาจิตอาสา พัฒนาตัวเองนะครับพัฒนาตัวเองเรานี่มีกายกับใจใช่ไหม ถ้ามีกายอย่างเดียวเขาเรียกมีกายอย่างเดียวเขาเรียกว่าผีครับเรียกว่าศพนะ มันต้องมีใจด้วยครับใจอยู่ข้างในนะครับนะความรู้สึกนึกคิดเนี่ยเขาเรียกว่าใจครับนะ ดังนั้นเรามาพัฒนากายร่างกายเราต้องแข็งแรง ร่างกายจะแข็งแรงอยู่ๆมันจะแข็งแรงเองได้ไหมครับ ได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมต้องออกอะไรครับ ออกกำลังกายใช่ไหม ร่างกายก็ต้องออกกำลังกายวิธีการออกกำลังกายก็มีเยอะครับบางคนก็ไปวิ่งบางคนก็ไปว่ายน้ำใช่ไหม บางคนก็ไปเล่นกีฬา แต่ว่าการออกกำลังกายที่ดีที่สุดในชีวิตประจำวันคือการทำงานนะ อย่างเช่นเราไปบ้านเนี่ยเราไปช่วยแม่ถูบ้าน ช่วยแม่เช็ดตู้เย็นช่วยแม่เช็ดโต๊ะทำงาน ช่วยแม่ล้างถ้วยล้างจานเนี่ยก็เราออกกำลังกายนะ เนี่ยใช้กำลังกายให้เป็นประโยชน์ นะครับ เราจะออกกำลังกายกัน2จุดนะครับจุดข้างบนนะจุดข้างบน แล้วก็จุดข้างล่างเดี๋ยวให้คุณครูแบ่งนะครับข้างบนนั้นพระอาจารย์ไปเดินสำรวจเลยครับฝุ่นหนาเป็นคืบเลยครับ นะเมื่อวานเป็นวันพระนะก็ไม่ได้ทำความสะอาดกันครับ ข้างบนในฝุ่นหนาเป็นคืบต้องเช็ดตั้งแต่พื้นนะครับไปกวาดก่อนนะครับแล้วเช็ดแล้วก็เช็ดข้างบนด้วยบนอาสนะที่พระสงฆ์นั่งครับ แล้วก็ตามซอกตามมุมต้องมีผ้าพระอาจารย์เตรียมลืมเตรียมผ้าตรงนั้นมีผ้าหรือเปล่าไม่รู้เนาะ อ๋อมีมาใช่ไหม ต้องมีผ้าเช็ดนะครับนะ แล้วข้างล่างนี้ก็เขาจะจัดงาน ปีใหม่ ดังนั้นใบไม้อะไรเนี่ยเราก็ต้องช่วยเขาเก็บหน่อยครับ เวลาเขาจัดงานเขาจะได้เบานะครับ สองฝั่งครับนะสองฝั่งส่วนทางโน้นให้อีกห้องหนึ่งเขามาทำ ฝั่งอีกชั้นหนึ่งดังนั้นงานหนักอยู่ที่บนศาลาครับต้องถูให้สะอาดนะแล้วตรงนี้ก็ต้องถูด้วยนะครับพื้นตรงนี้นะตรงนี้ต้องแบ่งคนถูด้วยนะ
ภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
กราบ อิมินาว่าไป
อิมินา สกาเลนะ สังฆังปูเชมะ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
กราบ ต่อไปนะโมพร้อมกันสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ต่อไปอารัธนาศีลเลยครับข้ามไปบทหนึ่งครับมายังพันเตเลย
มายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
พุทธัง
ทังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมต่อไปทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ต่อไปคำอารัธนาศีลอ่านมาพร้อมกันเลยครับอ่านมาพร้อมกัน
การทำสมาธิ
1 2 3
การทำสมาธิ ลำดับต่อไปนี้ให้นักเรียนเอาขวา
ทำตามด้วยครับ
ตั้งกายให้
ให้ตรงว่าไปเรื่อยๆครับ
ตั้งกายให้ตรง ยกมือพนมระหว่างอก กล่าวคำอธิษฐานสมาธิพร้อมกันค่ะ
พนมมือ
ข้าพเจ้าระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธ พุทโธ พุทโธ
ครับเอามือขวาทับมือซ้ายวางหนังสือไว้ข้างหน้าก่อน ทำสมาธิสัก 3-4 นาทีครับวันนี้นะเวลาของเราจำกัดครับนะ ยืดตัวให้ตรงครับนะ เท้าขวาทับขาซ้ายเอามือขวาทับมือซ้ายเอา นึกพุทโธไว้ในใจครับพุทโธพุทโธไว้ในใจ วันนี้เราได้ทำความสะอาด ได้ออกกำลังกาย กันนี้เรามาออกกำลังใจแล้วนะ เมื่อกี้นี้พระอาจารย์บอกว่าเราประกอบด้วยกายกับใจ ขั้นตอนแรกเราออกกำลังกายให้เหนื่อยนะพอกายเหนื่อยมันก็ได้เกิดกำลังขึ้นมันทดแทนกันนะเมื่อเราออกกำลังว่ายน้ำ เล่นกีฬานะครับแต่ว่าเรามาถูพื้นนะเหมือนกันนะ ตอนนี้ร่างกายมันก็เริ่ม ซ่อมแซมพลังงานที่มันเสียไปมันก็กลายเป็นกล้ามเนื้อเป็น ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะ ตอนนี้เรานั่งสมาธินี่ออกกำลังใจครับ ดูใจตัวเองครับนะ นึกถึงพระไว้ครับ นึกถึงพระ ใจจะได้สงบเร็วครับนะ เอาสัก2 นาทีนะครับเวลาของเราป.4/3 2เนี่ยน้อยครับ ครับพอสมควรเก็บเวลาขยับขยายแขวจากสมาธิครับต่อไปบทสุดท้ายครับบทสุดท้ายแผ่บุญพร้อมกัน นะวันนี้เราได้ทำความดีมีบุญแล้วครับแผ่บุญนะให้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะ อิทังเมมาพร้อมกันครับ1 2 3อิทังเม โหตุสุขิตาโหนตุยาตโย ข้าพระเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมทำงานการทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ครับเวลาของเราน้อยครับพระอาจารย์ไม่นั่นแหละเพราะเราห้องนี้ทำดีแล้วครับนะพระอาจารย์ไม่นั่นหรอกนะ ในส่วนที่เรารับผิดชอบพื้นเราสะอาดไหมครับลองดูสังเกตตอนที่เรามากับตอนที่เรานั่งตอนนี้เป็นไงครับ สะอาดดีไหม สะอาดเกือบ 100% นะ ขาดนิดเดียวยังมีรอยเทียนอยู่ มี ต้องมีต่อไปต้องหาอะไรมาขูดขูดออกนะ ใช่ใช่ไม้ฟุตเหล็กอะนะ เอาละดีแล้วล่ะเดี๋ยวไปเรียนหนังสือกันนะครับคาบที่สองเดี๋ยวเขาจะรอ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
กราบ
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
กราบ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
กราบ บอกลาพระอาจารย์กันเนี่ยลืมบอกลา
นมัสการพระอาจารย์ค่ะ
ครับ ครับไปเรียนวิชาต่อไปครับ